สิ้นเดือนที่อะไร
อ๋อเฮ้ย
เรื่องนี้เดี๋ยว
แล้วทำไมเหลือแค่เนี้ย
น้องกำลังทยอยเข้าเขานะบางคนมีไฟน้อย
เช็คปืนดิมึงยืนให้มันแบบเป็นระเบียบหน่อยก็เช็คปืนดิควัก ขึ้นมาเช็คปืนหน่อยปืนแรกปืนแรกนั่นใช่ เอาปืนพกก่อนไปปืนทอง ลูกโม่อะลูกโม่
เป็นทองมีใครไม่มีหรือเปล่า เอ้ยโบอยากทวน
กัน เกตลิง
เกตลิงฟังนะฟังนะผมว่าจะคุยกัน
โอดิน
แล้วก็มันจะมี snipe สองประเภทมี marksman กับไอ้สีดำไอ้สีดำไม่ต้องเบิกเพราะสีดำมันไม่มี damage กูจะเอาแบบ หวังผลอย่างเดียวเข้าใจใช่ไหม เออต้องเป็นปืนนี้เท่านั้น แล้วก็ต่อจากนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติมีวอมาบอกว่าใช้ปืนระบุเป้า ทุกที่ก็จัดเลยใครอยู่บริเวณรอบข้าง เราก็ต้องบอกให้เขาหลบได้รับลูกหลง ได้รับผลกระทบก็เรื่องของเขาเพราะเราจะทำงาน แล้วก็ไม่ต้องสน จะร้อง จะหอนจะอะไรก็ตามแต่ไม่สน ถ้ามึงทำผิดก็ต้องโดนแค่นั้น แล้วส่วนถ้าเกิดว่าสมมติการตอบคำถามทั้งหมดจะเป็นหน้าที่กู ไม่ใช่พวกมึงพวกมึงไม่มีสิทธิ์ตอบอะไรเลยถ้าเกิดว่ากูให้ใช้ปืน เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เอออย่าลืมนะพี่ยัง มีโอกาสให้อยู่คือถ้าเกิดว่าสมมุติใคร รับกับแนวทางที่จะต้องเต็มไปด้วยความรุนแรงแบบนี้ไม่ไหวพี่แนะนำนะถอนตัวแต่ถ้าเกิดว่าจะอยู่ช่วยกันพี่ก็ขอบคุณมากๆประมาณเนี้ยแล้วเมโลมึงเช็คของด้วยนะกระสุนพี่ไม่ได้อยากให้ยิงเล่นคือความจริงอ่ะมันก็ยิงเล่นได้แหละแต่เพียงแต่ว่าอย่าดีกว่าคนอื่นเขาจะร้องเปล่าๆเนาะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นแล้วกัน เมโลจัดการด้วยแล้วกันมึงให้เขาพกกันทุกคนด้วยนะแล้วก็ไปโหลดไอ้นี่มาด้วยเขาเรียกอะไรนะ โหลดเป้าจุดอะโหลดเป้าจุดมา
โอเค คาแท้คาแท้
99 บาท มันดี
ตอนนี้
มันมีฟรีอยู่นะ
เขียน
เซตไว้ช่องที่สองนะเซตไว้ช่องที่สองในกระเป๋าอะ ไปเอา Switchblade ไร้สาระ Switchblade เอาไว้โชโก้เฉยๆใช้ปืนอย่างเดียวนะเซ็ตไว้ช่องสองให้พร้อม ไปแยกย้ายแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไม่ค่ะ เปลี่ยนเกมกัน กูอายคน